การพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านผ้าไทยให้ก้าวไปสู่ความเป็นสากล นับเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ประสบความสำเร็จของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งสามารถยกระดับผ้าไทยขึ้นมาได้ทั้งระบบ ตั้งแต่เทคนิคการผลิต คุณภาพของผลงานให้มีความร่วมสมัย ตลอดจนปริมาณความต้องการของตลาดที่เพิ่มสูงขึ้น ผ่านมุมมองด้านการออกแบบและตัดเย็บของดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก
โครงการนี้เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ผ้าไทยเป็นที่รู้จักในสากลมากขึ้นนะครับกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือชุมชนที่ผลิตและทอผ้าไทยทั้งหลายนะครับเราจะเข้าไปช่วยกันต่อยอดและสร้างสรรค์งานให้เขามีผลงานออกมาเป็นที่ยอมรับแล้วก็สามารถขยายออกไปสู่สากลได้มากขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยเราทำกับ 7 ชุมชน ได้ไปแสดงที่โตเกียวแฟชั่นวีคแล้วก็มีการสั่งซื้อผลงานจากต่างประเทศเข้ามาในระดับที่น่าพอใจนะครับ